ลูกกูอยากกินข้าวเลยนะ
สบายดีพี่น้องเป็นตากล้องให้แม่น้องเท็น
สบายดีพี่น้อง
แกงหน่อไม้พี่น้อง
กินอีกแล้ว
เห็นบ่อันใบยานางแดง
ไม่ใช่แม่ ถ้าเอาในตู้เย็นได้นี่
ท้องใหญ่นะ
ทงในพามัน
มามาใครจะเอาข้าว
อย่านางแดงเตะเนี่ย
ท้องใหญ่ๆนะยานางแดง
จ้างขางเอาน่ะนะหมองพามันไหนโอ้ยแกงใส่ได้ย่างแดง กินแกงหน่อไม้กับข้าวหุงพี่น้อง
ยานางทำ
เอาเมื่ออะไรไม่ใหญ่นะ
ไปทำอะไร
ข้าวหุงพี่น้องกับแกงหน่อไม้เข้ากันแต่พี่น้องเอ้ย
เอามาแม่
ใส่กระปูกับหมักหอย หอยจูบ
ไปบ่เคยกลางบ่วะ
บอกก็
ไปเก็บผักบงพอลงมิน
ใครอะไรอีกเอา
บรรยากาศลมๆแกงหน่อไม้หอม
บวก
ทอนพระเจ้าใหม่เลยพี่น้องเลยนะ เอาไว้ให้ลูกเคยกินบ่ท่านฮอนลูกเคยแล้วโก๊กดอก
ๆอืมซักก่อน เคยกลาง
มาเด้อพี่น้อง
หยัดก่อน
ใส่ก่อนนะน้องสลาน สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เอ้ามาเด้อพี่น้อง
น้ำแห้งเลยนะเยอะๆเยอะๆสำคัญ นุ่มนะพี่น้องใช่แน่
โอ้เห็นหนาวดิค่ะ
บ่ได้จะใส่นะเสือ
ร้อยบ่กินบ่หนูน้อยบ่กินบ่
เอามามาใส่กัน
มันไม่เค็ม
บ่กินบ่ลูกหนู
อันนี้จะมาทางนี้
คือเราแม่
เจ้ายาละแม่
กินอะไรก็ได้ เย็นโตโก
จะกินขาได้เลย โอ้ยตีลังกาเลย
เข้าของเย็น
ป้าตัวเคยกามอยู่กับกูพี่
สบายดีพี่น้อง
ซื้อมาโลดนะจัดการมาโลด
ใช่ยัง
มาเด้อพี่น้อง
ว่าเรื่อง ว่าเรื่องงาน
มาผักบง
บ่ภาพกินอิ่มดอกยังเมนูต่อไป
มันหน่อยไปบ่นี่ผักบง
เอามาหน่อยครับว่า ขออนุญาตนะ
พี่เด้เอา
ก็เลย
คอยเห็นไหมกระตุก
มาบ่ลายไปเลย
มึงอย่าลุงกินหน่อยมึงตาเขียวบ่
บ่บ่ว่า เพิ่นบ่ว่าเนาะพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เรามีหน้าที่ปลูกกว่ากัน
กินแกงหน่อไม้
เออพอกินเบิร์ดได้สิปลูกใหม่แล้วอ่ะ
เอาว่าบ่โอ้นานไง
อืม
นานไงนานไงเพื่อสิเบิดพี่น้องกินเนาะเดือนหกเพิ่นนี่
เย็นแล้วก็ปรุงใหม่วะ
นั่นแหละ
ละครพุ่งมึงน่ะ กระโคกระโค มันสิเป็นตาคำอึเลยหาให้บอก
มันมาอย่างไรเลย
ไป มาเผาคน มาเผา มาแล้วก็ใส่แล้วก็ หมูย่องบอกมาขายขีดมา ขึ้นแง่
เขามาแล้วนะเขามาหลอกสื่อโลด
เพราะงั้นมือโต๊ะพวกเขาอยู่กับพังว่าอยู่
มา เห็นยัง
กินข้าวเด้อพี่น้อง
กำลังข้างล่างเขา
อืม ให้แบบมาขายที่
เลยก่อน
อืม มาแล้วเฮ้ยมาแล้ว
เชื่อ
เอาละ
อย่างคณะแล้ว
อืม เราเบิ่งมาบ่
อะไร
ไปมักใจเลยตัวนี้
อืม แซ่บอันนี้พี่น้อง
เนี้ยคือเงี่ยงในเสียงนี่สิ
สอนกันถ้าเบิ่งมาบ่มีนะสิปันทำเม็ดนะ
อืม
กล้วยกับแกงหน่อไม้เรื่องเลย
อืม
บ่แกงหน่อไม้เรื่อง
มันอยู่บ้านบ้านกินหมดแซ่บบอกก็ทุกอย่าง
ไปกลาง
ย่านปัง
แซ
กินบ่แซ่บไปได้พี่น้อง
่บ
มากินน้ำปลาแซ่บขนาด
นี่แต่ผู้เฒ่ากินก็เจ้าก็บ่ค่อยงัดเนาะ
ทีมงานบางเม่นไม่แต่ผู้เฒ่า
คอยมีคู่แข่งนะ มีแต่เอางัดคนเดียว
คันมาโนนสูงนะ บ่ต้องห่วง
ป้าบ่ได้พี่น้อง
ทีมงานของเม่นไม่แต่ผู้สาวสำน้อย
อืม หาหกสิบขึ้นไป
อืม
สาวเรือน้อยพี่น้องเอ้ย
ถ้าที่ใจเอกเขาคือเอือคือเรื่องนะคะ มันยาวเลย
เต็มนวลแล้ว
แม่มะกะ
โรคกับปูบอก
เอาไปได้เลยกินจั่ว
อืม
มาเล่นสิข้าว เฮ้ยมือโซมือผู้เดียวเลย
มีจะห้ามขายของอ่ะ
สามสี่ห้า
มาไว้จังเลย
โอ้ยสี่ห้าเรื่องย้างรถเราได้พัน สามห้า
ได้ละ
ขายของเด่นนะ
อืม
โอเค
เออเขาพัดเราลง ห้ากลางห้าหนึ่ง
ร้องแล้วออกมา
เนาะ
ลืมลืมว่ากันกับซินว่ะ บุญบ้านเฮาลืมมันบอกไปแล้วเลิกมาลงครับมาให้เด็กหน่อย เป็นอาจารย์เลย
เนาะ
ต่อมา
บุญบารมีเหนือคนไหน
อันที่สี่
เดือนที่มานี่
มาโลด
เฮ้ยพี่มาแม่กินนะ
นี่เนาะ
เออ
อืม
ที่บ้านจะบอกเลย
เฮ้ยมึงคือบอกใครเลย
ลืมยังวะ
มาอีกแล้ว
น้ำโมกันนับหนึ่งแล้วจังหน่อยนะ
อืม
เนาะ
อืม
เป็นหยัง
อืมไปเลยเด้อ
พอจะได้เยอะนะ
ก็ต้องมาอยู่แล้ว
ตะกี้นะแม่ในทางงามของเรื่องเรา
เรื่องมันใหญ่เกินมันจะมีมันลงบ่
นี่
เมื่อว่า
ตั้งหัวน่ะก็ได้ ดูแจก็โคก็ได้
วงดนตรีลงใช่จ้ะ
บ่มีวงดนตรี
โอ้ อันวงดนตรีกับสไลเดอร์ลงทาง นั่นก็ได้
มาไล่กันน้ำมงน้ำน้าบ่อแล้วน้อย
อืม
ต่อไปบนนี้นะ
นี่
น่าบอก
อยู่แล้ว
ก็หน้าบ่ออะไรเนาะแต่ละปีกับไพ่สาร
โอ้ยถือลอตเตอรี่อะเนาะ จังแก๊ส น้อยละ
เอาเลย
อืม
ได้ยินได้ยินว่าไว้ว่าวันที่วันที่สามสิบเอ็ดเพิ่นว่านะ วันที่สามสิบเอ็ด
เป็นยัง
เด้เพิ่นตัวจัดเต็มเพิ่นว่า
เขาด เขาดาวนะ
<laughs> นี่เพิ่นรู้ว่าเขาเข้าไว้แล้ว
หาย
นี่
ดาวดาวอยู่โนนสูง
เอออยู่สูงว่าจัดเต็มเลย
อ๋อสามสิบเอ็ดจัดเต็ม
แสงสีเสียงเพิ่นว่าครบสุด
บ่มีแต่สีเสียง
จะมีอะนะจะมีโรงทานเกิดขึ้นก่อน
เออ
ยามกลางเวน ยามแมลงมากับยิงเฮียนกู
โอ้มาตู้แล้วนะเฮาดา
แมน
หลายตู้
สาขา สาขาเด็กนี่บ่
สายตู้พี่น้อง
ไปสายงานพี่น้องเอ้ยสายแดกอยู่ข้างใน
มันที่ยังก่อย
มา
ที่สี่
บอกลงน้ำบอกเนาะ
ตามเม็ด
กับเอสเขาที่มาแต่วันที่เก้าเฮ้ย
โคตรแท้
มาแซ่เนาะ
ตั้งแต่ที่เก้าเก้าเขากินตามปิด
อ๋อมาแซ่
กูเรียกงัวมึงกันเลือดแต่เขียว
วันนี้อัน สามเอ็ดจบไปกันนับอีกหนึ่งสองสามสี่ก็จัดอีกเลย
ต่อวะต่อแต่เช้าเก้าคนที่หาอู้
ยาวเลย
นะครับ มันเอาอีก
อืม
มันเติม
เบิดสามจาน
ปวดไปเนาะ
บ่แม่นเอาคนหุงมันหุงเป็นเหรอแล้วก็หุงก็เป็นแล้ว
แต่
ข้าวเปียก
อืมเราเปียก
เจ๊
มีกุ้งปุ้ยแซ่บ
เปียกข้าวต้ม ไอ้เราเป็นพวกนี้เนาะ
อ้าว
นก
หุงแล้วพัดให้เด้อบ่
เจ้าบินได้ไกล
พัดให้เด้อเลย
มันซื้อไข่นะ
กูมาให้เลย
ตาไป
น่ะ
ได้
กินน้ำคือกันคือไข่มากต้นหอมหั่น
แต่อาจจะได้ไปกินแต่เฮิงหมดอ่ะ
ผักกับแซ่บพี่น้องเลย เป็นยอดใหญ่ๆงามเขียวอุ้มทุ่มอยู่
มันจะพังยังแซ่บ
อืม แกงหน่อไม้แห้งแซ่บพี่น้อง
ปีมือเมีย เรื่องไหน
เนื้อบอกกัน
ว่า
มันพอจะคุ้นๆพี่มืออยู่พี่น้องนะ
เมียบอกกล้าท่วงก็
บอกกล้าท่วง รสชาติคุ้นๆเลยนะ
เข้มๆนะวะแม่
แม่
อืม
กูก็ว่า ถ้าบอกกล้าว่าคำหนึ่งมากว่า
รู้สึกคุ้นแท้ว่ะ
นัวนัวแก่เวอร์เข้ม
อืม
อืม
กระดอกเข้มบ่ได้เด้อเพิ่นกระถาเพิ่นบ่แกล้งกินได้ นัวแก่นี่ว่ะ
เป็นมือนวดแกนะ
เป็นนวลนวล
คือบ่ใส่เกิบใหม่นั้น หืม
เป็นนวลนวลสูงมันแซ่บพี่น้อง
นี่เห็นบ่นี่สวย เออ ใส่บ่ใส่อัน ใส่เกลือเพราะว่าสดตีนแตก
เปลือกออก
นี่บอกพักนะ ใหญ่ว่าใหญ่แต่ก็ใบยา
เอ้าพัฒนา
ตัดกระโดดแล้วเนาะ
กูได้ซื้อหมูมากับข้อหนึ่งหนึ่งเด้อนี่ใส่ข้าวผัดนี่
หมูน่ะ ก็ได้ขาซ้ำ
ฮะ
เช้านี่เขาขาแล้วเขาไปขายโรเบิร์ต
อืม
เอาไป
แล้วเขาก็ขาตอนบ่าย
ไปที่เลย
เลยได้แต่แนวเรือเลือก
ได้มาแล้วเดี๋ยวนี้ ปิ้งเป็ดทอดนะปิ้งเป็ดทอด
พักพักนะ
ข้าวพัฒนาเฮ้ยมันเสียแต่ว่าเนาะน่า
ไป
ถ้าบ่เคยกินนี่
ไปเลยนะครับ
กินทานแล้วทำอะไร บ้านนอกมันก็กินข้าวผัดพี่น้องเอ้ย แต่แม่พี่น้องล่าเลยเด้อพอกันใหม่กินหนาสบายดี
แกงใส่กระปูมันก็แซ่บแหละพี่น้อง
อืม
สุดยอดพี่น้อง
จะยอมมีแกงทำไมนะพี่น้องเว้ย
เออใส่อะนะยานาง อีจอยมันสิเลี้ยงเป็ดบ่เดี๋ยวนี้ บ่ มันสิเลี้ยงบ่เดี๋ยวนี้
มันจะเป็นไปเรื่องแขก
เอาหัวมันจะได้เงินมันก็เลยบอกคุณเจ้ามีสื่อเด้อ
ไว้พ้อกันใหม่พี่น้องจ้าคลิปหน้าจ้า
แต่พี่น้อง
ส่ำนี้